สั้นเรื่อง vlog 1วัน จะเป็นยังไงแล้ว ไปรับชมกันเลย เย้ปิ้ว อ๋อตื่นแล้วเปิดหน้าต่างก่อนเลย เปิดไฟ ใครมานะ ดูสิ มองไม่เห็น อะไรอะ เออไปอาบน้ำดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วนี่ อาบน้ำโยโยเอะเอะอีอีอืออืออะตึงเตเดดิกเอะอะตึงเดเดดิกเอะ อะอะ อืออือ อะถ้า20มากๆเลย เสร็จแล้วไปทำอาหารกินดีกว่าอุ้ยไปซื้อของกินดีกว่าไป ไปไปไป ซื้อที่ไหนดีนะ คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ <sighs> เข้ามาต้องๆเลยตึงมากเลยฉันอะ ร้านข้าวอยู่นู่น มาเลย สั่งข้าวหน่อยค่ะ รับอะไรดีคะ เอา ไหนดูเมนูซิ เอาอันนี้หนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ใส่กล่องกลับบ้านนะคะ ได้เลยค่ะ ไปทำก่อน ก่อนแรกเราก็ต้อง ปรับแรงประมาณ600พอ อันนี้ก็600ทำ อุ้ยเสร็จแล้ว ปิดไฟก่อน ยัดใส่กล่อง ได้แล้วค่ะนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับบ้านดีกว่า โอนก่อนโอนก่อนลืมโอนเลย ได้แล้ว เดสโก้ เข้าบ้านดีกว่า กินข้าวกินข้าว แกะแกะแกะ หมดแล้ว ไปล้างจาน แล้ว กินขนมดีกว่า กินแอปเปิ้ลดีกว่า ไปทำอะไรดีนะ อุ๊ยวาดรูปเล่นดีกว่า วาดดวงตา ไม่สวยเลย ไปอาบน้ำดีกว่า อาบเลย อาบเสร็จแล้ว ไปแต่งตัวดีกว่า แต่งตัวเสร็จแล้ว ปิดไฟ นอน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมา บ๊ายบาย